คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวเรามาเช็คประวัติการดูวิดีโอของเราในแอป Facebook กันนะคะ อย่างแรกเข้ามาที่ Facebook ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักให้มาที่ขีดสามขีดด้านบน ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่างก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมา มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ ต่อมาให้เรามาเลือกที่การตั้งค่า ในหน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวให้เราเลื่อนลงมาค่ะ เราจะเห็นคำว่าบันทึกกิจกรรมให้เรามาเลือกในส่วนตรงนี้ค่ะ หน้านี้ให้เราเลื่อนลงมาค่ะ ให้เรามาเลือกที่การดำเนินการและกิจกรรมอื่น ๆ ที่บันทึกไว้ อุปกรณ์การเข้าสู่ระบบวิดีโอที่คุณรับชมและอื่น ๆ อีกมากมาย ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นคำว่าวิดีโอที่คุณรับชมแล้วให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นวิดีโอต่างๆนะคะ ที่เราเคยรับชมค่ะ ระบบก็จะเรียงให้เราตามวันเวลาที่เราเคยรับชม ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะลบวิดีโอที่เราเคยรับชมค่ะ ก็ให้มาที่จุดสามจุดในส่วนตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ลบนะคะ หรือว่าถ้าหากเราจะต้องการที่จะล้างประวัติการรับชมทั้งหมด ก็สามารถมาเลือกในส่วนตรงนี้ได้ แต่ว่าสำหรับการที่เราดูประวัติการรับชมวิดีโอตรงนี้ค่ะ จะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราไม่สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูวิดีโอที่เรารับชมตรงนั้นได้ค่ะ เป็นเพียงแต่การดูว่าเราเคยดูวิดีโอในช่วงวันไหนเวลาไหนมั่งสำหรับวิธีการที่จะดูว่าเรารับชมวิดีโออะไรมั่ง เราสามารถที่จะดูผ่าน Google Chrome นะคะ ให้มาที่ Google Chrome แบบนี้ค่ะ ให้เรามาพิมพ์ในส่วนของการค้นหาในส่วนตรงนี้นะคะ ให้เรามาพิมพ์ในส่วนของการค้นหาในส่วนตรงนี้เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ ต่อมาก็ให้เรามาใส่ตรงในส่วนของ User แล้วก็รหัสผ่าน เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วก็ให้เรามาเลือกที่เข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ ระบบก็จะเข้ามาสู่บัญชีเราแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาให้เรามาเลือกที่จุดสามจุดด้านบนนะคะ แล้วก็มาเลือกที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปในส่วนตรงนี้ค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ระบบจะเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อป เดี๋ยวให้เรามาเปลี่ยน ยู อาร์ แอล ในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ ให้พิมพ์ตามนี้นะคะ ให้เราพิมพ์เป็น เว็บ ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วก็กด Enter ไปเลยค่ะ ตอนนี้บัญชีของเราก็จะเปลี่ยนหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อมาให้เรามาที่รูปภาพของเรานะคะ ในส่วนตรงนี้รูปโปรไฟล์ค่ะ มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็มาเลือกที่บันทึกกิจกรรมนะคะ ในส่วนตรงนี้ ในส่วนหน้านี้ให้เรามาเลือกที่วิดีโอที่คุณรับชมแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเหมือนกับแอป Facebook เลยค่ะ เราก็จะเข้าสู่หน้าประวัติวิดีโอที่เราเคยรับชมใช่ไหมคะ เพียงแค่แตะเข้าไปที่ประวัติการรับชมอะค่ะ เราก็สามารถที่จะดูวิดีโอที่เราเคยรับชมได้แล้วนะคะ เท่านี้ค่ะ ก็จะเป็นการเช็คประวัติการดูวิดีโอของเราในแอป Facebook รวมถึงการใช้ Google Chrome นะคะ ในการดูว่าวิดีโอที่เราเคยดูไปอะค่ะ รวมถึงการเข้ามาดูใน Google Chrome เพื่อดูวิดีโอที่เราเคยรับชม เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ